ผมไปเจอแอปแปลภาษาอันหนึ่งโอ้โหใช้ได้เลยนะ แปลได้แม่นยำมากไปลองดูกันเลยครับ ที่ Play Store เลยนะครับผม พิมพ์ข้อแปลภาษา ผมจะให้เราโหลดตัวนักแปลเสียงตัวนี้นะครับ ผมติดตั้งไปแล้วเปิดเลยครับ เข้าไปที่โปรแกรมแปลเสียงเลยครับ
นี่
ตรงนี้มันจะมีเป็นภาษาไทยกับภาษาอะไรเราก็กดไปแต่เราต้องการเป็นภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เช่นกันก็ยังมีภาษาอื่นๆขึ้นมานะครับ เราต้องการไทยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วตรงนี้ก็มีไมโครโฟนอยู่ขวามือตรงนี้ เรากดตรงไมโครโฟนตรงตรงไทยนี่เลยครับ
Today we will go to Khlong Toei, then we will go to Silom and then we'll visit relatives at the Victory Monument as well.
นะครับ ง่ายไหมทีนี้เวลาเจอฝรั่งเจอคนจีนเจออะไรเนี่ย ใช้แอปนี้เลยครับ หมูหมูแล้วงานเนี่ยสบายแล้ว ทีนี้เราเจอคนต่างชาติเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วสบาย อย่าลืมนะ ดูคลิปให้จบก่อน แล้วค่อยกดไลค์ เอ ไอ จะได้ไม่คิดว่าคุณเป็นบอทและเขาจะเพิ่มค่าการมองเห็นในบัญชีให้กับคุณทำให้ยอดวิวของคุณน่ะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย